รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการ inforlife นะคะ ของเราจะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 15.30 น. ถึง 16.00 น. และเรายังมีรีรันให้ท่านผู้ชมได้รับชมสำหรับคนที่พลาดชมในวันเสาร์สามารถรับชมได้ในวันอาทิตย์เวลา 15.30 น. ถึง 16.00 น. นะคะ ส่วนวันนี้กอยมารับหน้าที่เป็นพิธีกรแทนพี่กาก้านะคะ เพราะพี่กาก้าออกสถานที่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า เขาน่าจะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเขาไปทำอะไร เขาหายไปไหนไปทำอะไร เดี๋ยวเขาคงกลับมานะคะ ส่วนสัปดาห์นี้มีสิ่งอะไรที่น่าสนใจในรายการเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารายการเรามีอะไรไปตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ช่วง inforlife
ครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้ชิมกาแฟกันไปแล้ว แต่สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ครับกับร้านกาแฟแห่งนี้สวนปลูกรัก หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นร้านกาแฟที่มีพืชผักออร์แกนิก ที่เรียกได้ว่าเป็นพืชผักสวนครัวรวมไปทั้งการเลี้ยงไก่ที่นี่ด้วย ท่านผู้ชมก็ได้ชมเขาเรียกว่าอะไรเดินเข้าไปชมในสวนกันได้เลยว่าเขาปลูกผักอะไรเขาเลี้ยงไก่ยังไงกับร้านกาแฟแห่งนี้ ไม่ได้เป็นแค่ร้านกาแฟที่จะมานั่งแบบชิมกาแฟกันอย่างเดียว เรายังมีการได้ไปชมสวนผัก ชมไก่ ไก่นี่จะเป็นไก่ไข่ ผมว่าต้องไปดูกันหน่อยครับว่าที่นี่เป็นร้านกาแฟเลี้ยงไก่ปลูกผักยังไง กับร้านนี้ครับเราต้องไปชมกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของร้านกาแฟนะคะ ก็คือจะเป็นซุ้มผัก เราปลูกผักที่มันเป็นผักเลื้อยก็คือ อย่างเช่นบวบ ฟัก แล้วก็พวกถั่วพูอะไรพวกเนี้ยค่ะ ด้านของโซนของซุ้มนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมีพวกเต่ากระต่าย แล้วก็พวกหมูแคระแล้วก็จะเป็นไก่ชิกกี้นะคะ ที่เราเลี้ยงไว้สำหรับในส่วนของโซนคาเฟ่ แล้วจะมีพวกแคนตัส แล้วก็มีผักออร์แกนิก มีไก่เลี้ยงไก่ไข่ที่เป็นออร์แกนิกนะคะสำหรับในร้านคาเฟ่ของเราค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่โรงแคนตัสนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของคาเฟ่เราค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ มันจะมีพวก แคนตัสที่เลี้ยงเองแล้วก็เราจะมีส่วนของที่เป็นขายสำหรับลูกค้าที่ชอบแคนตัสเรามีดินเรามีทุกอย่างเพื่อจะให้ลูกค้าแต่งได้นะคะมีพวกกระถางแล้วก็อย่างโซนพวกนี้ค่ะเป็นแคนตัสที่เราดูแลเองเลี้ยงเองนะคะ อันนี้แคนตัสนะคะเราปลูกเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของส่วนของคาเฟ่ให้ลูกค้ามาเลือกดูเลือกชมคนที่รักแคนตัสสามารถถ่ายรูปคู่กับแคนตัสได้และคนที่อยากจะเลี้ยงหรือชอบแคนตัสก็สามารถซื้อติดไม้ติดมือไปค่ะเป็นของชำร่วยของทางคาเฟ่เรานะคะ แล้วมันจะมีโซน ที่เราจะแบบตกแต่งเอง มันมีหลากหลายพันธุ์ให้เลือกแคนตัสมันมีทั้ง ต้นอวบน้ำต้น ฮินโนหรือแม้กระทั่งขนนกหรือพวกแมมต่างๆนะคะอันนี้อย่างเช่นอันนี้ค่ะมันก็จะเลี้ยงมาเป็น แมมขนนกที่ออกดอกแล้วนะคะ มันก็จะโตของมันไป อย่างเงี้ยค่ะมันถือว่าเป็นดอกที่สีชมพูค่อนข้างจะเป็นพันธุ์ที่หายากเหมือนกันค่ะ ค่ะ
ในโรงเรือนนี้มีประมาณกี่ต้นครับพี่เดี๋ยวให้พูด
อ๋อในโรงเรือนนี้ประมาณเกือบเป็นพันนะคะ
อ่ะโอเคก็
ค่ะ
ในจำนวนที่ในโรงเรือนนี้เราปลูก เพาะปลูกไว้ประมาณพันกว่าต้นหลากหลายแบบสามารถ เลือกชมแล้วก็ ซื้อกลับไปได้สำหรับผู้สนใจโอเคนะครับต่อเนื่องเลย5
อ่า ได้ค่ะ
4 3
ค่ะในโรงเรือนนี้เราจะมีหลากหลายพันธุ์มากเลยนะคะมันมีทั้งพันธุ์ที่มันโตแล้วแล้วก็ไปเลี้ยงเองประมาณเกือบ 2,000 ต้นนะคะในโรงเรือนอันนี้นะคะ ก็ตามที่แนะนำไปอะค่ะถ้าอย่างไซส์เล็กๆอันเนี้ยค่ะอย่างพวกเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะพวกอย่างนี้ ก็เป็นขนนกอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ สามารถซื้อติดมือไปได้ราคาก็ค่อนข้างจะ ไม่สูงมาก ค่ะ อันไหนอีก
โซนอันนี้เหมือนกันไหมพี่
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
และอันนี้คือ
ก็อันนั้นนะคะเหมือนคือมันเป็นแคนตัสของแต่ละพันธุ์ใช่ก็คือสามารถเหมือนกับว่าซูมได้ว่าแต่ละประเภท
อ๋อ อีกประเภทนึงใช่ไหม อ่า
ของแคนตัสเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก็บอกว่าตรงนี้ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งของแคนตัสที่เราปลูกเอาไว้นะ
ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
โอเคต่อเนื่องครับ 5 4 3
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของแคนตัสนะคะที่เราปลูกไว้โซนตรงนี้คือเราจะขาย สำหรับคนที่มือใหม่ที่หัดเลี้ยงแคนตัสนะคะค่อนข้างราคามันจะ ไม่ถึงหลักร้อยเพราะฉะนั้นคนที่เริ่มเลี้ยงหรือชอบแคนตัสก็สามารถเลือกซื้อได้ เนี่ยค่ะเป็นโซนนี้เกือบทั้งหมดเลยค่ะค่ะอันนี้เป็นต้นกล้าของผักออร์แกนิกที่เราปลูกไว้นะคะตอนนี้ที่เห็นมีอยู่แค่นี้เพราะว่าเราได้ย้ายไปในโซนของที่มันเป็นโรงเรือนใหญ่แล้วสำหรับที่เราไป ปลูกแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้ชมกันต่อนะคะ ตรงโรงเรือนใหญ่อันนั้นนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็มาในโซนของแปลงผักที่เราเป็นผักออร์แกนิก ที่เราเอามาผลิตเป็นอาหารของร้านนะคะ มันจะมีผักที่มันเป็นพวกผักสลัดก็จะเป็น red oak green oak อะไรพวกนี้ค่ะหมดคือเราจะมีค่อนข้างจะหลากหลายพันธุ์ในการที่เราจะปลูก เพราะว่าเรามีขายผัก ในของโซนที่เป็นผักออร์แกนิกด้วยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น green oak อย่างนี้นะคะที่กำลังจะเติบโต และในส่วนของโซนแบบนี้ อันนี้นะคะเราก็จะมีนี่อันนี้คือ red oak อันนี้คือ ลูกค้าสามารถมาซื้อณตรงแปลงผักเราได้สดๆกลับบ้านไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็นำไปทำอาหารที่เป็นพวกสลัด พวก รักสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ ในโซนนี้คือเป็นสวนที่เรารองรับในร้านคาเฟ่ของเราค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนของเล้าไก่นะคะ ที่เราเลี้ยงไก่ไข่ออร์แกนิกที่เราจะเอามาเป็นอาหารสำหรับลูกค้า แล้วก็สามารถที่จะซื้อนะคะ กลับบ้านไป ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราเลี้ยง ประมาณร้อยกว่าตัวค่ะ ไก่ ที่เรามีอยู่ในฟาร์มเรานะคะ สามารถออกไข่ได้วันหนึ่ง อย่างต่ำสุดแล้ว 60-70 ฟองค่ะ ค่ะ เส้นทางนะคะ จากถนนราชพฤกษ์เลี้ยวตรงมา จะเข้าทางลัดจรัญ35 ตรงมาเรื่อยๆ จะเป็นบางพรมซอย 8 ค่ะ สุดมาประมาณ 200 เมตร จะเจอร้านสวนปลูกรักอะค่ะ จะเห็นตามป้ายค่ะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ จะมีเพจที่เป็น Facebook สวนปลูกรัก Coffee and Garden นะคะ เบอร์ติดต่อก็จะเป็น 0970044290 นะคะ สามารถติดต่อถามเส้นทาง แล้วก็สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับร้านคาเฟ่ของเรานะคะ ขอบคุณที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับคาเฟ่แล้วก็เพจของเรานะคะ แล้วอย่าลืมแวะชมมาเยี่ยมชมร้านที่เป็นคาเฟ่ใจกลางเมืองที่คุณไม่ต้องเดินทางไกลออกนอก ต่างจังหวัด อันนี้เป็นโซนในตัวเมืองที่คุณแฟนคลับที่ชอบคาเฟ่ที่เป็นแนวสวนธรรมชาตินะคะ มีหลากหลายให้คุณได้เลือกได้ดูได้ชมได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปนะคะ